ห้ามพูดซ้ำ challenge จะเป็นยังไง เริ่มเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะแต่เห็นพี่ๆหลายๆคนเล่นเยอะมาก แบบเลื่อนไปทางไหนก็เจอจริงๆอ่ะแต่ก็เลยอยากเล่นด้วยกติกานะคะ
ด้วย
ห้ามให้ทุกคนเนี่ยตอบซ้ำตามเตย ถ้าตอบซ้ำกับเตยนะก็คือถือว่าตกรอบไปเลย ข้อแรกให้ทุกคนคิดชื่อสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะทุกคนไม่ใช่ตอบแมมมอสมานะ
มึงบ้าหรือเปล่า
และคำตอบเตยก็คือ นกนั่นแหละฮันแน่มีใครรอดหรือเปล่า 2. ให้ทุกคนบอกชื่อกีฬาที่ใช้บอล ลองคิดดูนะอะไรดี และคำตอบของเตยคือฟุตบอลนั่นเอง ใครตอบบ้าง 3. ให้ทุกคนบอกชื่อเครื่องเขียนโหมันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย และคำตอบเตยก็คือยางลบค่ะ 4. ให้ทุกคนบอกสัตว์ที่อยู่ในทะเล และถ้าใครตอบว่าฉลามถือว่าตกรอบ จนจะมาถึงข้อสุดท้ายแล้วมีใครยังอยู่รอดอยู่ปะเนี่ย แต่ว่าข้อนี้หลาย ๆ คนน่าจะตอบเหมือนเตยนะ มั้ง มาข้อสุดท้ายให้ทุกคนบอกอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานบ้าน จะว่าไปมันก็มีเยอะนะเนี่ย โอเค และคำตอบของเตยก็คือ ไม้กวาดค่ะ ไหน